เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ ธุดงคสถานนครธรรม จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยภายในงานพระอาจารย์ได้นำสาธุชนผู้ใจบุญครับสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร จากนั้นก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส และประกอบพิธีบูชาข้าวพระ และร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิต นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวิชยะ สินธนากุล และกัลยาณมิตรวาสนา นิลประดับแก้ว เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายเครื่องไทยธรรมนะครับ โดยมีกัลยาณมิตรวิทิต ลิมปิยาภิรมย์ และกัลยาณมิตรนงลักษณ์ จู่ทิน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นก็เป็นการกล่าวคำถวายนะครับ คิลานเภสัชหรือยารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตรอุบล สุภาพร และกัลยาณมิตรกัณณพิษ ทองเนื้อห้า เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพผู้ใจบุญได้น้อมถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรค รวมไปถึงจตุปัจจัยไทยธรรมแด่หมู่สงฆ์ด้วยความปลื้มใจ ทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 นะครับ ทางธุดงคสถานนครธรรม จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ทำการตรวจวัดไข้เพื่อคัดกรองคณะกัลยาณมิตรที่มาร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ แล้วก็ให้ทุกท่านนะครับได้สวมใส่หน้ากากอนามัย พร้อมทั้งรักษาความสะอาดตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขครับ ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะครับกับทุกกิจกรรมงานบุญของทางธุดงคสถานนครธรรม จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยครับ